สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่คลาส C Sharp From Zero อีกเช่นเคยครับสำหรับคลาส 4 ในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Conditional Statement หรือก็คือการเช็คเงื่อนไขต่างๆ นั่นเอง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา แต่ว่าคราวนี้นะครับเราจะใช้ SDK เป็น 7.0 แทน ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดได้โดย search คำว่า .NET 7.0 นะครับ มาเรามาเริ่มกันดีกว่า เรื่องแรกนะครับก็คือ if else if else เนี่ยเป็น control structure อย่างหนึ่ง หรือพูดได้ง่ายก็คือเขาเป็นตัวที่เอาไว้เช็คเงื่อนไขครับ แล้วทำไมเราต้องมีพวกตัวเช็คเงื่อนไขด้วย นั่นก็เพราะว่าเวลาที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ บางทีเราต้องการให้โปรแกรมของเราเนี่ยตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งจากเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีพวก if else หรือว่า control structure มาช่วยให้โปรแกรมของเราสามารถตัดสินใจได้นั่นเอง แล้วทีนี้มันใช้งานยังไงล่ะ โอเคเรามาดูกันครับ อย่างแรกวิธีการใช้งาน if นะครับ อันนี้เป็น syntax เนาะ เราจะเห็นว่าคำสั่ง if เนี่ยจะมีวงเล็บอยู่ 2 จุดด้วยกันก็คือ วงเล็บตรงนี้กับวงเล็บปีกา วงเล็บข้างหลังคำสั่งนะครับ ข้างในนี้จะต้องเป็นเงื่อนไขที่ให้ if เนี่ยเอาไปเช็ค อย่างเงื่อนไขตัวอย่างนี้ก็คือ a เท่ากับ 0 จริงไหม ในเคสนี้ก็คือจริงนะครับ เพราะว่า a เรา assign ไว้เท่ากับ 0 ข้างบน เป็นจริงแล้วยังไงต่อ ถ้าสมมุติว่าเป็นจริงแล้ว เขาก็จะเข้ามาทำคำสั่งที่อยู่ในปีกาของ if นั่นเองฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขไม่เป็นจริง เงื่อนไขเป็นเท็จจะทำยังไง เขาก็จะกระโดดข้ามคำสั่งตรงนี้ไปเลยนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูใน Rider กันดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Rider แล้วครับ ผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมาเป็น int ตัวหนึ่ง int a เท่ากับ 0 จากนั้นเราจะมาใช้คำสั่ง if นะครับ เช็คว่า a ของเราเนี่ยเท่ากับ 0 จริงหรือเปล่า แบบในตัวอย่าง ถ้าเป็นจริงคำสั่งในนี้ผมจะให้เขาทำ console.writeLine แล้วก็พิมพ์ว่า a is 0 เหมือนในตัวอย่างเลยครับ อ่ะ ทีนี้เราลองรันดู a is 0 แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเงื่อนไขในนี้มันไม่เป็นจริงล่ะ ถ้าสมมติผมเปลี่ยน a เป็น 10 สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มาดูกัน เราจะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโบเบ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าในเงื่อนไข if นะครับ ถ้าเป็นจริงทำในปีกา ถ้าเป็นเท็จคือกระโดดข้ามคำสั่งนี้ออกมาเลย นั่นเอง แล้วก็จากที่สอนมานะครับ ผมเห็นหลายคนเนี่ยงงเกี่ยวกับตัว condition ในนี้ว่ามันต้องเป็นค่าอะไรกันแน่ การเช็คเงื่อนไขนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เครื่องหมายที่เอาไว้เปรียบเทียบที่เราได้เรียนกันไปคราวก่อน จริงๆ แล้วอาจจะไม่ต้องเป็นพวกเครื่องหมายพวกนี้ก็ได้ จะเป็นค่าอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นค่าทางตรรกศาสตร์หรือค่า boolean จะเป็น method ที่ return กลับไปเป็น boolean ก็ได้ จะเป็นตัวแปร boolean ตรงๆ ก็ได้ หรือว่าจะเขียนเป็นแบบเป็น true แบบนี้เลยก็ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือในนี้จะต้องเป็นค่าทางตรรกศาสตร์จริงหรือเท็จเท่านั้นเพื่อให้ if เขาเอาไปเช็คนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใน statement ในนี้มันมีคำสั่งแค่บรรทัดเดียวนะครับ เราสามารถเอาปีกาออกได้ แบบนี้ก็จะดูสะอาดตาขึ้น ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เราเกริ่นถึงเรื่อง if else ตอนแรกเนาะ เราเห็นหน้าตาของ if ไปละ และทีนี้ else ใช้งานยังไง else นะครับต้องใช้งานต่อจาก state if เท่านั้น ใน else นะครับเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเงื่อนไขตรง if เนี่ยเป็นเท็จ ตัวอย่างก็คือผมจะพิมพ์คำว่า a is not zero ลงไป นี่ ถ้าผมรันออกมานะครับ จากตอนแรกที่ไม่ขึ้นค่าอะไรขึ้นมาเลย ก็จะเป็น a is not zero แล้ว เพราะว่า condition ตรงนี้เราเป็นเท็จนั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามันมีบรรทัดเดียวก็ยุบปีกาได้เหมือนกัน อ่ะ สรุปแล้วนะครับ การใช้งาน if else ถ้าสมมติเงื่อนไขเป็นจริงทำใน if ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จทำใน else อันนี้ก็คือสรุปการใช้ if else นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เรารู้วิธีการใช้งาน if else ไปแล้ว เรารู้ว่าถ้าเป็นจริงทำใน if เป็นเท็จทำใน else ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมติเราอยากจะมีเงื่อนไขที่เช็คต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะทำยังไงล่ะ คำตอบก็คือเราจะใช้ else if มาช่วยครับ อย่างเช่นในเคสนี้นะครับ ผมอยากจะเช็คว่า a เท่ากับ 0 ก่อนอันดับแรก จากนั้นถ้า a มันไม่เท่ากับ 0 เนี่ย ผมจะให้มันมาเช็คต่ออีกทีว่า a ของเราเป็น 10 หรือเปล่า ผมก็จะใช้เป็น else if แบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คว่า a เนี่ยเท่ากับ 10 หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเท่ากับ 10 ผมจะ console write line a is 10 ออกมาแบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าผมกด run นี่ครับก็จะ print a is 10 ออกมา แน่นอนว่าการใช้ else if เนี่ยเราสามารถพ่วงเงื่อนไขต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ อย่างเช่นผมอาจจะเช็คว่า else if a เท่ากับ 20 หรือเปล่า console write line a is 20 ถ้าผมเปลี่ยนค่า a เป็น 20 ชึบ เราก็จะเห็นว่าก็จะเป็นเงื่อนไข a is 20 นั่นเอง การทำงานของมันนะครับในชุดคำสั่งตรงนี้ เขาจะเช็คเงื่อนไขข้างบนก่อน แล้วก็ถ้าข้างบนไม่เป็นจริง จะลงมาเช็คเงื่อนไขข้างล่างต่อ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอันข้างบนไม่เป็นจริง ลงมาเช็คอันข้างล่างต่อ ลงไปเรื่อยๆๆๆๆแล้วถ้าตรงนี้ไม่มีอันไหนเป็นจริงเลย ก็จะมาจบที่ตรง else นั่นเองครับ ถ้าผมใส่อันนี้เป็น 30 สิ่งที่ออกมาก็คือ A is not zero ก็คือตรง else ตรงนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือหลักการทำงานของเรื่อง else if นั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของการใช้ if else แบบรูปย่อ หรือเราเรียกมันว่า shorthand version โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้แบบนี้ในการกำหนดค่าให้กับตัวแปรของเรานะครับ อย่างเช่นผมมีตัวแปรหนึ่งที่อยากจะให้มันกำหนดค่าตามเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งเราก็จะใช้ shorthand อันเนี้ยมาช่วยได้ โดยที่ syntax แบบ shorthand นะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ มีตัวแปรเท่ากับเงื่อนไขที่เราจะเช็คว่าเราจะเช็คอะไร แล้วก็ตามด้วย question mark นะฮะ หลัง question mark จะเป็นค่าเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แล้วก็ใส่ colon หลัง colon ก็คือค่าเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ เป็นยังไงไปดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างนะครับ มีตัวแปรชื่อ result อยู่เป็น string ทีนี้ผมจะกำหนดค่ากับ result เนี่ยด้วย shorthand โดยเงื่อนไขของผมก็คือ a เท่ากับ 0 จริงไหมนะฮะ question mark เนี่ย a เท่ากับ 0 จริงไหม ถ้าเงื่อนไขอันนี้เป็นจริง result ผมจะมีค่าเท่ากับ a is 0 แต่ถ้าเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จ ค่าของ result เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a is not 0 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นการใช้ if else แบบ shorthand version นะครับ ส่วนแบบข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบที่ผิด แล้วก็มันจะเกิด error ขึ้น ต่อมาเป็นสิ่งที่ควรจำเกี่ยวกับเรื่อง if else statement นะฮะ อย่างแรกเลยคือ if else statement เนี่ยเขารันจากข้างบนลงข้างล่าง อย่างที่2นะครับ if else เนี่ยคือก่อนที่เราจะใช้ else นะครับ จะต้องมี if ก่อนเสมอ อย่างสุดท้ายนะครับ เงื่อนไขใน if กับ if else เนี่ยรันอันที่ผ่านเงื่อนไขที่อยู่อันบนที่สุดอันเดียวเท่านั้น เมื่อเจอเงื่อนไขที่ใช่แล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าไปรันในนั้น แล้วก็จะกระโดดออกจาก statement if else อื่นๆออกไปเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของโปรแกรมการตัดเกรดเนาะ เราจะเห็นว่า if แรกนะครับเขาเช็คว่าสกอร์มากกว่าเท่ากับ 80 ไหม ถ้าสมมติสกอร์ผมเนี่ยมีค่าเป็น 90 เงื่อนไขนี้เป็นจริงไหมครับ ใช่ครับ มันเป็นจริงถูกไหม ถ้าเป็นจริงเข้ามาในนี้ก็คือกำหนดให้เกรดเป็น A แล้วไงต่อ ก็จบเลยเพราะเงื่อนไขมันจริงแล้ว เงื่อนไขข้างล่างนะครับที่เหลือพวกนี้ก็จะไม่ถูกรัน ก็จะถูกข้ามไปเลย แต่ถ้าสกอร์ผมเป็น 75 ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ในนี้เป็นเท็จถูกไหมครับ ถ้าเป็นเท็จปุ๊บเขาก็จะขยับลงมาอีก step หนึ่ง อยู่ตรง else if มาเช็คว่าสกอร์มากกว่า 70 ไหม 75 มากกว่า 70 นี่ก็เกรด B เกรด B แล้วไงต่อ ตรงนี้เป็นจริงแล้วทำในเกรด B แล้ว skip ทุกอย่างที่เหลือ else if ข้างล่างพวกนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ ก็ออกไปเลย แต่ทางกลับกันถ้าสมมุติสกอร์ผมเป็น 40 ล่ะ มาเช็คดู ตรงนี้เป็นเท็จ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 หมดเลยนี่หว่า สุดท้ายก็มาจบที่ else นะครับ ก็คือเกรดผมเป็น F นั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องของ if else นะครับผม ก็ไปฝึกใช้งานกันจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ เรื่องต่อมาเป็นการใช้ switch นะครับ switch เนี่ยก็เป็น control structure เหมือนกับ if else เลย หน้าที่ในการทำงานเนี่ยก็คือการเช็คเงื่อนไขคล้ายๆกับ if else เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนิดนึง โอเค เรามารู้จักกับ switch กันเลย switch นะครับ syntax ของเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ โดยที่ switch เนี่ยเขาจะใช้ในการเช็คพวกตัวแปรหรือว่านิพจน์นิพจน์หนึ่งว่าตัวที่เราเอามาเช็คนั้นเนี่ยมันมีเคสตรงกับเคสไหนบ้าง หรือมีเงื่อนไขตรงกับเงื่อนไขไหนบ้าง อย่างในนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีคำสั่งสวิตช์มีวงเล็บ แล้วก็มีปีกกาเหมือนคล้ายๆกับ if เลยเนาะทีนี้ในวงเล็บของสวิตช์เนี่ยจะเป็นตัวแปรหรือว่าค่าที่เราต้องการจะเอามาเช็คนะครับ อย่างในนี้เขาจะเอาค่า a มาเช็ค syntax ของเขาจะประกอบไปด้วย case นะครับกับ break case ก็คือพวกเงื่อนไขหรือว่าเคสนั้นๆที่ค่า a จะเป็นไปได้ อย่างอันนี้เป็นเคส0ใช่ไหมถ้า a เราเป็น0เนี่ยก็จะเข้ามาในเคส0แต่ว่าถ้า a เป็น 1 ก็จะเข้ามาในเคส 1 แล้วก็ในแต่ละเคสก็จะมีคำสั่งอยู่นั่นเอง อย่างในเคส0มีคำสั่ง a is 0 อยู่ แล้วทุกครั้งที่จะจบนะครับ ก็จะตามด้วยคำสั่ง break แบบนี้เนาะ เคส1ก็เหมือนกันเนี่ยมีเคส1มีคำสั่งแล้วก็ break ส่วน default คืออะไร default คือในกรณีที่ค่าของ a ไม่ตรงกับเคสใดๆในนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติ a เป็น 2 อย่างเงี้ย0ใช่ไหมไม่ใช่ 1 ใช่ไหมก็ไม่ใช่ ก็เป็น 2 2 ก็คือเป็น default เข้ามาใน default default ทำงานคล้ายๆกับตัว else นั่นแหละครับ แล้วก็เคสต่างๆนะครับ สามารถแชร์กันได้ วิธีการแชร์เคสกันก็คืออย่างตัวอย่างในนี้นะครับ เคส0กับเคส1เราจะเห็นว่าเคส0เนี่ยเขาไม่มีโครงสร้างอะไรข้างในเลย ไม่มีคำว่า break แล้วก็ไม่มีคำสั่งอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเคส1หมายความว่าเคส2ตัวนี้เนี่ยเขาจะแชร์กันเนาะ ก็ถ้าสมมติ a เป็น 0 ก็จะเข้ามาทำ a เป็น 1 ก็เข้ามาทำในนี้ อย่างนี้เขียนว่าเนี่ย a is 0 or 1 นะครับ หมายความว่าถ้า a เป็น 0 หรือ 1 เข้ามาทำในเคสตรงนี้ร่วมกันนะครับ เป็นการแชร์กัน แล้วก็อย่างต่อมานะครับ เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆใน Switch เวอร์ชันใหม่ ใน C Sharp 9.0 ขึ้นไปเนี่ย เขาจะสามารถใส่เครื่องหมายดำเนินการ หรือว่าเครื่องหมายเปรียบเทียบต่างๆ เข้ามาได้แล้วนะครับ อย่างในนี้ก็คือ score เคสแรกก็คือ score เนี่ยแบบมากกว่าหรือเท่ากับ 80 ไหม มันก็จะคล้ายๆกับ if else นั่นแหละฮะ คือปกติแล้วเขาจะไม่สามารถทำได้เนาะ วิธีนี้สามารถทำได้ใน C Sharp 9.0 ขึ้นไป สิ่งต่อมาที่เพิ่มเข้ามาใน 9.0 นะครับ ก็คือ switch เนี่ยสามารถเช็คได้ 2 ค่าแล้วนะครับ อย่างนี้มี A กับ B นะครับ เคสตัวแรกช่องแรกก็เป็นค่าของ A แล้วช่องที่ 2 ก็เป็นค่าของ B อย่างนี้ก็คือเช็คว่า A เนี่ยมากกว่า 0 จริงหรือเปล่า แล้วก็ B เท่ากับ 0 ไหม ถ้าเป็นจริงทั้งคู่ก็เข้ามาทำในเคสนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็น A is greater than 0 and B is 0 อันนี้ก็คือการใช้ switch นะครับ เพื่อยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพง่ายขึ้น ผมจะมาแปลง if else ตัวนี้ให้กลายเป็น switch กัน เราจะทำยังไง อย่างอันนี้เราก็เริ่มต้นมานะครับ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง switch ตัวนี้ค่าที่เราจะมาเปรียบเทียบคืออะไรก็คือค่า a ถูกไหมครับ ในแต่ละเคสเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เคสแรกก็คือ a เท่ากับ0อ่ะแล้วก็พิมพ์มาเลยฮะ เคส 0 เคสที่เป็น 0 ให้ทำอะไรล่ะ ก็นี่ไงทำ console write line ตัวนี้ออกมาปึ๊บ จากนั้นนะครับก็ตามด้วย break ในการจบคำสั่งของเคส อ่ะ เคสแรกเสร็จเรียบร้อย เคสต่อมาคืออะไร เคส a เท่ากับ 10อ่ะ เคส a เป็น 10 นะครับ ให้ทำอะไร ทำนี่ไง console write line ชึบ break เคสต่อมา a เท่ากับ 20 นะครับ ให้ print a is 20 ออกมาชึบ นี่ก๊อปมาเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อย่างตรง else ตรงนี้มันคืออะไรฮะ มันคือ default ถูกไหม default แล้วก็ อ่ะก๊อปมาเลย console write line ชึบ ก็ตามด้วย break ทีนี้ผมจะขออนุญาตทุกคนนะครับคอมเมนต์ตัวนี้เอาไว้ก่อน โยกเขาลงมาข้างล่างแบบนี้อ่ะเราก็ได้สวิตช์ที่เราแปลงมาแล้วครับ นี่ อันนี้ก็คือการใช้สวิตช์เนาะ ถ้าเราลองรันดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ a is not zero นี่ไง เพราะว่า a เป็น 30 เนาะ ไม่ตรงกับเคสไหนเลยเข้ามาใน default ครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้สวิตช์ครับ สุดท้ายนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าไอ้ if else กับ switch เนี่ย มันแตกต่างกันยังไง อย่างแรกนะครับก็คือให้เลือกใช้ if เมื่อ condition ของเรามีความซับซ้อน แล้วก็เปรียบเทียบหลายตัวแปร อย่างที่ 2 เลือกใช้ if ต่อเมื่อ condition ที่เราจะเช็คเนี่ยมีไม่เยอะนะครับ อย่างที่ 3 ถ้าสมมุติว่าเราใช้ C Sharp ที่เวอร์ชันต่ำกว่า 9.0 เนี่ย แล้วมีการใช้พวกเครื่องหมายเปรียบเทียบแบบนี้ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ if นะครับ เพราะในเวอร์ชันต่ำกว่า 9.0 เนี่ย switch ไม่สามารถนำเครื่องหมายพวกนี้มาเปรียบเทียบได้นั่นเอง ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ง่ายเนี่ย อย่างอันเนี้ย condition ของเราเนี่ยค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับ มีการเชื่อมหรือมีวงเล็บ มีและ condition เราซับซ้อนมาก ถ้าเป็นซับซ้อนแบบนี้เราใช้ if จะสะดวกมากกว่า แต่ทางกลับกันนะครับ การใช้ switch เนี่ย เราจะเลือกใช้ switch ก็ต่อเมื่อ condition มีความเรียบง่าย มีแค่แบบตัวแปรเปรียบเทียบตัวเดียว ตัวหรือ 2 ตัวแบบนี้ เราใช้ switch มันจะอ่านง่ายกว่า อย่างที่ 2 condition ที่เราจะเช็คมีเยอะ ถ้า condition ที่เราจะเช็คมีมากๆ เราใช้ switch มันจะอ่านง่ายมากกว่า if else อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ switch มันสั้นกว่าและอ่านง่ายกว่า อย่างที่ 4 นะครับ อันนี้ไม่มีในสไลด์ แต่ว่าเท่าที่ผมไป research มาเนี่ย switch เขาจะทำงานได้เร็วกว่า if else นั่นเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราจะเลือกใช้สวิตช์ต่อเมื่อเป็นเคสยังไง อย่างเช่น อันนี้เรามาเช็ควันเนาะ เรารู้กันอยู่ว่าวันเนี่ยเรามีต้อง 7 เงื่อนไขถูกป่ะแบบวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าเราใช้ if else เนี่ยบอกเลยว่ามันจะยาวมากๆนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นการเช็คว่าแบบวันแต่ละวันเป็น week เป็นวันหยุดหรือเปล่า หรือเป็นวันทำงานนะ อย่างอันเนี้ยเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็พ่วงกันเนาะ เป็นเสาร์อาทิตย์เป็น weekend ส่วนวันอื่นที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ today is weekday นะครับ <laughs> weekday จริงๆ เป็นวันที่ไม่ใช่วันหยุดเนาะ แล้วก็ default ก็คือถ้าสมมติไม่ใช่วันพวกเนี้ย ถ้าไม่ใช่วัน 7 วันที่เรารู้จัก ก็จะมาเข้าในส่วนนี้ก็คือเป็นวันที่แบบ invalid day เป็น error หรือว่าวันผิดพลาดอะไรเงี้ย ไม่ได้มีอยู่ในปฏิทิน ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ switch ครับ แล้วก็ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดเนาะ ให้ไปฝึกทำกัน แบบฝึกหัดเรามี 3 ระดับเหมือนเดิม ระดับความยาก 1 ดาวนะครับ ก็คือเขียนโปรแกรมยืนยันรหัสผ่าน ก็คือมาดูในตัวอย่างกันได้ครับ ให้ผู้ใช้ป้อนรหัสเข้ามา แล้วก็ให้ผู้ใช้เนี่ย confirm รหัสตัวเองอีกทีหนึ่ง ถ้ารหัสที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเขา confirm ตรงกันเนี่ย ก็ให้ผ่านนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเขา confirm รหัสผ่านไม่ตรงกันอย่างข้างล่างนะครับ ใส่ 1 2 3 4 แต่ confirm มาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ซึ่งมันไม่ตรงกัน ก็ให้ปริ้นแบบแจ้งเตือนเข้ามาว่าแบบ pin code is invalid please try again อันนี้ก็เป็นโจทย์ 1 ดาวนะครับ ก็ลองใช้ทั้ง if else ในการเช็ค แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองใช้ switch ทำควบคู่กันเป็น 2 วิธีเลยครับ จะได้ฝึกทั้ง 2 แบบ โจทย์ข้อต่อมาเป็นโปรแกรมตัดเกรด จริงๆ ข้อนี้ก็แอบมีเฉลยอยู่ในสไลด์แล้วเนาะ แต่ว่าในนี้จะมีความ advance ที่ต่างขึ้นไปนิดนึง โดยโจทย์นะครับก็คือให้เรารับคะแนนของผู้ใช้เข้ามา ทีนี้เราก็เอาคะแนนอันเนี้ยมาเช็คว่าผู้ใช้ได้เกรดอะไรนะครับ โดยเงื่อนไขในการเช็คเกรดคือตามนี้เลยนำคะแนนมาตัดเกรดตามเงื่อนไขตรงนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาสอบผ่านเนี่ย ถ้าเขาไม่ติด F นะครับ ให้แสดงความยินดี อย่างเช่นอันนี้คะแนน 90 ได้เกรด A แล้วก็ congratulations you pass the exam your grade is A อะไรเงี้ย ก็แสดงความดีใจเขาหน่อยถ้าเขาผ่าน ต่อมาถ้าเขาสอบตกก็แสดงข้อความเสียใจ อย่างอันนี้ผมสอบได้ 59 นะครับ ซึ่งอีกคะแนนเดียวก็จะผ่านแล้วก็ it's too bad นะ แสดงความเสียใจให้เขาหน่อย แล้วก็ปริ้นเกรดเขาออกมา แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคะแนนของผู้ใช้ป้อนเข้ามามากกว่า 100 หรือว่าถ้าน้อยกว่า 0 ให้แจ้งเตือนข้อความผิดพลาดขึ้นมานะครับ อย่างนี้ป้อนลบ 100 เข้ามา ซึ่งจริงๆ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม ก็เนี่ย something went wrong your grade is invalid แล้วก็โจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ 3 ดาว ข้อนี้ผมจะอัปโหลดไว้ใน Google Drive นะครับ เป็น PDF อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ 3 ดาวนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถมาอ่านแล้วก็ทำทีละขั้นได้เลยครับ ผมเขียนอธิบายไว้ให้แล้ว แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมาไกด์คร่าวๆให้เผื่อใครยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็คือโจทย์ 3 ดาวเนี่ยให้เขียนโปรแกรมลงทะเบียนนักศึกษา โดยที่นักศึกษาที่มีเกรดเฉลี่ยติด F เนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ เริ่มต้นมาเลยก็คือเราจะต้องรับคะแนนเข้ามาก่อนเพื่อเอาไปตัดเกรดเนาะ คะแนนเราจะต้องรับเข้ามา 5 วิชาดังนี้นะครับ ก็คือมีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เขียนโปรแกรม ฟิสิกส์ ชีวะ พอรับคะแนนเข้ามาแล้วนะครับ ก็นำคะแนนพวกนี้ไปตัดเกรด แล้วก็เอามารวมกันให้เป็นเกรดเฉลี่ย หรือว่า GPA โดยเงื่อนไขในการตัดเกรดนะครับ ใช้เหมือนโจทย์ 2 ดาวเลยเนาะ เงื่อนไขตรงนี้ จากนั้นพอเราตัดเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการปริ้นตัวเกรดออกมารายวิชาแบบตัวอย่างตรงนี้เนาะ แล้วพอเราได้ GPA มาแล้วเนี่ย ก็มาสู่ขั้นถัดไปนะครับ ก็คือเราจะต้องมาเช็คว่า โอเค นักศึกษาติด F หรือเปล่า เกรดเฉลี่ย ถ้าติด F นะครับ ให้แสดงข้อความเสียใจแล้วก็จบโปรแกรม เงื่อนไขต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่านักศึกษามีวิชาใดวิชาหนึ่งมากกว่า 100 ขึ้นไป แล้วก็คะแนนน้อยกว่า 0 เนี่ย ให้แสดงข้อความ error แล้วก็จบโปรแกรม เพราะว่าคะแนนไม่ควรจะเกิน 100 แล้วก็ไม่ควรจะน้อยกว่า 0 แล้วก็เงื่อนไขต่อมาถ้านักศึกษาไม่ได้ติด F นะครับ ก็ให้แสดงข้อความยินดี แล้วก็ไปต่อในหน้าลงทะเบียนนะฮะ เนี่ย Congratulations your GPA can register for the next semester course พอเสร็จแล้วก็ขยับมาที่หน้าลงทะเบียนนะครับ ในหน้าลงทะเบียนเนี่ยก็คือจะให้นักศึกษาทำการสมัคร ID แล้วก็ confirm password เนาะคล้ายๆกับโจทย์ 1 ดาว แต่ว่าความพิเศษก็คือ password เนี่ยจะถูกกำหนดเอาไว้ให้มีความยาวได้แค่ 5-16 ตัวอักษรเท่านั้น ต้องห้ามน้อยกว่านี้แล้วก็ต้องห้ามเกินด้วย เงื่อนไขต่อมานะครับก็คือการใส่ password เนี่ยจะต้องไม่นับรวมช่องว่างข้างหน้าและข้างหลัง อย่างในตัวอย่างอันนี้ก็คือตอนเรา confirm เนี่ยเรามีการใส่ space เข้าไปข้างหน้านะครับ ก็คือเราจะไม่นับรวม space ตัวนี้เนาะข้างหลังด้วยเช่นกัน ถ้าให้ไกด์ก็คือเราจะใช้method string ที่เราได้เรียนไปในคลาสที่แล้วเนาะ เงื่อนไขต่อมาก็คือถ้าผู้ใช้ยืนยัน password ผิดพลาดนะครับ ให้ขึ้นแจ้งเตือนว่า error แล้วก็จบโปรแกรมคล้ายๆกับโจทย์ 1 ดาวเลยเนาะ เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ถ้าทำทุกอย่างถูกต้องให้แสดงข้อความสำเร็จ จากนั้นก็คือให้แจ้งเตือนว่ากำลังจะพาไปหน้า login นะครับ complete in the next step please log in to the system นี่ อันนี้คือในเคสที่ทุกอย่างเรียบร้อยนะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นหน้า login ในหน้า login อันนี้ก็คือให้ user หรือว่าให้นักศึกษาเนี่ยใส่ ID แล้วก็ password ที่ได้ตั้งเอาไว้จากขั้นตอนนี้นะครับ โดยเราก็มาเช็คเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่า ID ใส่ไม่ตรงกัน ก็แจ้งว่า ID ผิดพลาด password ถ้าใส่ไม่ตรงกัน ก็แจ้งว่า password ผิดพลาด แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าใส่รหัสผ่านใส่ ID ถูก password ถูกก็ให้แสดงข้อความยินดี แล้วก็แจ้งเตือนว่าโอเค ลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็จบโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา output ทั้งหมดเนาะ ก็ไล่ทำมาทีละ step ได้เลยครับ สุดท้ายนะครับ ก็เป็นช่องทางติดต่อของพวกเราเนาะถ้าเกิดว่าอยากให้ช่วยเฉลยแบบฝึกหัด หรือติดปัญหาอะไรไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถทัก Discord ส่วนตัวมาหาพวกเราได้ หรือว่าจะสแกนเข้ากลุ่ม GHD ก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ